โอเคผมซันลาลาแล้วนี่เรามาอยู่ใน map Blox Fruits ซึ่งวันนี้ผมจะมาสอนหา Rimuru ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามานั่นเอง ถ้าคุณกำลังต้องการเว็บเติม Robux ที่รวดเร็วปลอดภัยไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลมาทางนี้เลย FZ Shop มีบริการเติม Robux บริการ gift game pass map ต่างๆอาทิเช่น Blue Lock Rivals Blox Fruits Anime Ranger X Anime Vanguard และยังมีบริการรับฟาร์ม map อื่นๆอีกมากมาย ครบจบเรื่อง Roblox ต้อง FZ Shop แล้วถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ description เลยนะครับผม แล้วสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมแต่ไม่มีเวลามานั่งฟาร์มผมขอแนะนำ UG Phone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยน้องๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้น UG Phone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์มือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยน้องๆอ่ะฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนเลยเว้ยถึงแม้ว่าปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราอยู่ ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับน้องๆอ่ะที่กลัวแบตเสื่อมและไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองค่าเน็ต ราคาเริ่มต้นแค่วันละ 10 บาท และตัวแพ็กเกจที่ผมอยากจะแนะนำก็คือ MVIP เว้ย ซึ่งราคาแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น 1 เท่า แต่สเปคที่เขาให้มาสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น 3 เท่า แล้วใครสนใจจะดาวน์โหลด UG Phone สามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปด้านล่างได้เลย อย่างแรกเลยที่เราจะต้องมีก็คือ แขนของ Rimuru ก็คือ Dragon Arm นั่นเอง Dragon Arm นี่อันนี้เลย นี่ ซึ่งไอ้ Dragon Arm เนี้ยพี่จะแจกด้วยนะ แล้วก็อย่างต่อไปเป็น Potion Slime นี่ อันนี้พี่ก็จะแจกเหมือนกัน ก็ใช้อันนี้อย่างละหนึ่งนะ ทั้ง Dragon Arm แล้วก็ Potion Slime ต่อไปจะเป็นอันนี้ที่จะต้องมา craft ก็คือ Mad Demon ก็คือจะใช้ Redstone of Evolution แล้วก็ Iron Magic Redstone หาจากไหนหาจากการสุ่มกล่องได้เลย แล้วก็ Iron Magic ก็หาจากการสุ่มกล่องได้เหมือนกัน หรือว่าจะไปตีหลังเกาะนี้ก็ได้ เดี๋ยวพี่จะพาไป อยู่ไหนนะ มันจะเป็นเกาะใหม่ ตรงไหนวะ เกาะไหนวะ เกาะนี้ โอเค บินไปเลย นี่เกาะนี้เกาะใหม่เลย รู้สึกมันก็จะ drop เหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องสุ่มกล่องก็ได้ถ้าตังค์ไม่มีอะนะ นี่ อันนี้เลย เห็นไหม Iron Magic drop 10% ตีหน่อยสิ อุ้ย อุ้ย เดี๋ยว ยี่อย่างถึกเลย โอ้ถึกเหมือนกันนะเนี่ย10% 10% 10% โอ้แลดูได้ยากจังวะ 10% แล้วก็ต่อไปเป็น redstone ก็จะ drop จากตรงนี้นี่ตรงนี้เลย เป็นอะไรเนี่ย Bacon Goblin what the fuck bro ไอ้เหี้ย <laughs> Bacon Goblin ได้แล้ว redstone โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับหา Iron Magic กับ redstone ส่วนหิน Evolution หาจากไหนก็หาจากตรงนู้นเลยนู่น เดี๋ยวจะพาไป นี่หิน Evo มันจะหาจากตรงนั้นน่ะเห็นไหมตรง map ดำๆอ่ะตรงนั้นน่ะ นี่ตรงนี้เลย นี่ Orb Evolution เนี่ยหาจากตรงนี้เลยโอกาส drop 1% ก็ drop ยากอยู่นะเท่าที่พี่ลองดูก็ แต่ว่า one shot ตายเนี่ยแหละประเด็น มันน่าจะฟาร์มง่ายอยู่ ใช้ซิด V2 ฟาร์มก็ได้ AFK ไปเรื่อยๆ drop แล้วเห็นไหม 1% ก็ประมาณนี้สำหรับการหาของเอามาทำหน้ากากนะซึ่งโอกาส craft หน้ากากติดก็คือ 5% นะถือว่าค่อนข้างที่จะน้อยอยู่นะแต่ก็ไม่ถือว่าน้อยมากไม่เหมือน 1% นี่ตรงนี้เลย แบบนะปึ๊บ อ่ะ นี่ครับหน้ากาก 5% ก็ craft ไปเลยการันตีก็คือน้อง craft ถึง 15 ครั้งก็การันตีหน้ากากได้เลยนะเนี่ย ก็สามารถเคลมมันมาได้เลยถ้าเกิดน้องเกลือจัดๆแบบว่ากู craft ไม่ติดแม่ง 15 ทีก็คือมานี่ได้เลยตรงนี้เลยแล้วก็ต่อไปเป็น Arm Dragon หายังไงหาจากลงดันนี่เลยแต้มดัน นี่เห็นไหม Dragon Arm ใช้ 50 point ในการ แลกแล้วก็ potion slime potion อยู่ตรงไหนวะ นี่ potion slime ก็แลก 10 ก็แนะนำก็เตรียมไว้ 60 ก็ได้ point อ่ะหรือว่าน้องจะมาสุ่มกล่องก็ได้ก็มีโอกาสได้เหมือนกัน potion slime สุ่มกล่องก็ได้ โอเคถ้าน้องมีของครบแล้วน้องก็ไปที่ เกาะกลางได้เลย ปึ๊บ โอ้โหถึงพอดี เดี๋ยวนี้มันใช้อะไรบ้างใช้ potion slime อ้าวเมื่อกี้ก็ potion slime นี่ใช้1 Arm Dragon ใช้1อ่ะ แล้วใช้อะไรอีก หน้ากาก ปึ๊บแล้วก็ใช้ตังค์อีกประมาณ 30,000 ล้านป่ะเนี่ยใช่ป่ะเนี่ยน่าจะใช่แหละ โอเคกด เรียบร้อยได้มาแล้วเป็น Rimuru ถือไฟ โคตรเท่ เฮ้ยเท่เกิน เฮ้ยเฮ้ย นะเท่จัดโอเคมา ขอลอง skill หน่อยสิ เปิดฮาคินี่ เอานี่ก็เปิดอยู่นี่หว่า M1 ก็ ฟันใกล้นะไม่ได้ฟันไกลเหมือนอานอส skill Z อย่างอ๋อปาดไปข้างหน้าโอ้แรงอยู่แล้วเนี่ย ขอลองอีกทีได้ไหม skill Z แต่มันช้า มากอะ โอ้โห ไอ้เหี้ยโคตรช้าเลยอะ skill X โอ้แต่ skill มัน cooldown ไวแต่มันออกช้ามากอะอันนี้ก็ไว โอ้แต่ โอ้ skill ไวเหมือนกันนะเนี่ยส่วน skill C ปึ๊บ โอ้โห จี ใช้ได้เนี่ยขอปิดสั่นก่อน แม่งหัวจะปวดมาขออีกที C แต่มันไล่นานมากเลยแต่ละ skill อ่ะ ค่อนข้างที่จะนานเลยอ่ะ โอ้โหแต่ถือว่าแรงนะ ส่วน skill นี้ก็คือไวเลย skill X เนี่ย skill Z โหโคตรนานเลย โอ้นานชิบหายมา skill V แอนิเมชันด้วยว่ะ เฮ้ย อะไรเปลี่ยนร่างเหรอ อ้าวเปลี่ยนร่างเหรอ เฮ้ยมีร่าง ไปอีกด้วยเหรอ เป็นไง skill เหมือนเดิม เหมือนเดิมแรงขึ้นหรือเปล่าโอ้ไอ้เหี้ยไกลขึ้น โคตรไกลอ่ะกว้างมาก เฮ้ยอย่างกว้างอ่ะ เฮ้ย skill กว้างมาก เฮ้ย skill C ดิ skill C อ่ะเปลี่ยน skill ปะเนี่ย โอ้ เฮ้ย skill โคตรกว้างอ่ะ เฮ้ย ดูดิ <laughs> skill กว้างจัดเลยอ่ะ โอเค เดี๋ยวมาลองดู skill F ก่อนขอรีตัวก่อนแล้วกัน อ้าวแล้วกูจะเกิดไหนนะรีตัวลืม set spawn นั่น เกิดไกลเลย โอเค take สอง take สองมา ลองดู skill F สิเปิดฮาคิก่อน เอาละ เปลี่ยนโหมดเป็นสลาม อุ้ยน่ารักว่ะใช่อ่ะโดดโดดเดี๋ยวดู skill Z มันเป็นอะไรวะนะ skill Z ทำอะไรวะนะ skill Z ทำอะไรขออีกทีสิ เป็นการ ขึ้นไปข้างบนแล้วก็ทุบพื้นเนี่ย skill X เอ้ยนี่มันฮาคิปะเนี่ย อย่างกับฮาคิ skill C เดี๋ยวนะเป็นแอนิเมชันด้วยเหรอ skill C เป็นแอนิเมชันโอ้โห cooldown นานอยู่นะ skill V อ่ะขอ V สิ อ๋ออยู่ในร่างโหมดไม่มี skill V เหรอ skill F อ่ะ อ๋อเปลี่ยนมันเป็นเหมือนเดิม ว้า ก็ประมาณนี้ สรุปมีแค่ Z X C ไม่มี V นั่นเองจบเลยวะ แต่เนี้ย ไอ้แอนิเมชันทุบ แม่งกินเหลือแต่กระดูก โอ้เดี๋ยวนี้ก็มันกว้างเหมือนกันนะอันเนี้ยแต่ไม่ค่อยแรงอะพี่ว่ามันไม่ค่อยแรงว่ะ แล้วก็ skill Z ทุบพื้น ถือว่าร่างนี้ไม่ค่อยเด่นสักเท่าไหร่เลยนะ โอเคก็ประมาณนี้สำหรับการ รีวิว Rimuru แล้วก็วิธีหาแล้วก็ช่วงสุดท้ายก็คือเดี๋ยวพี่จะมาแจกDragon Arm นะนี่อันนี้เลย3อันแล้วก็จะเป็น แมสก็3อันเหมือนกันแล้วก็ เป็น potion ก็3อันเหมือนกันเพราะว่าพี่มีแขนตอนนี้มีอยู่3อันไงพี่ก็จะแจกอย่างละ3นะโอเคไหมสำหรับวิธีการได้รับก็น้องก็เข้ามา Discord พี่ได้เลยพี่จะขึ้นตรงนี้เลยดิ Discord เดี๋ยวจะอยู่ที่ใต้ description เลยนะแล้วก็กิจกรรมแค่กดไลค์คลิปนี้แค่นั้นเลยกดไลค์คลิปนี้เดี๋ยวพี่จะสุ่มแจกเลยนะเพราะจะได้เท่าเทียมกันเดี๋ยวจะหมุน spin จะสุ่มแจกให้เดี๋ยวจะไลค์ทาง Discord แล้วกันจะได้เป็นธรรมแล้วนะโอเคก็ประมาณเนี้ยถ้าน้องๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พี่ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้พี่ไปก่อนเด้อ
お前はもう死んでいる。